มีชายหนุ่มชื่อเก่ง เขาเป็นคนบ้านๆ ฐานะปานกลาง ทำงานสุจริต ขยันขันแข็ง แต่ไม่มีเงินทองมากมายเหมือนคนอื่นๆ เก่งได้ตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมณี มณีเป็นคนสวย แต่เธอเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูใช้ และใช้ชีวิตอย่างหรูหรา เธอจึงมักดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าเสมอ เมื่อเก่งสารภาพรักกับมณี เธอหัวเราะเสียงดังและตอบว่า คนอย่างเธอเหรอ จะเอาอะไรมาดูแลฉันได้ เงินก็ไม่มี บ้านก็ทมโทรม จะให้ฉันเดินคู่ไปด้วยให้คนหัวเราะเยาะหรือยังไง
คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงใจ เก่งเสียใจ แต่ก็ยังรักอยู่ ไม่เคยถือโทษเธอ เพียงแต่อยู่ห่างๆ และตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ ฝ่ายมณีแม้จะมีชายหนุ่มรวยๆมาติดพันมากมาย แต่เธอก็เลือกสมชาย ชายผู้ร่ำรวย มีรถหรู และฐานะมั่นคง เพราะคิดว่าความสุขอยู่กับเงินทอง กาลเวลาผ่านไป ชีวิตคู่ของมณีไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง สมชายกลายเป็นคนเจ้าชู้ ใช้เงินฟุ่มเฟือย เล่นการพนัน และสุดท้าย ธุรกิจที่บ้านสมชายก็ล้มละลาย ทรัพย์สินที่เคยมีถูกยึด รถหรูถูกขาย บ้านใหญ่ถูกธนาคารยึด
มณีที่เคยยืนหัวสูง วันหนึ่งต้องมาเช่าห้องแคบๆอยู่ ใช้ชีวิตแบบยากจน ข้าวบางมื้อยังแทบไม่มีจะกิน เพื่อนฝูงที่เคยอยู่รายล้อมก็หายหมด คืนหนึ่ง มณีเดินไปตลาดด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ ใบหน้าโทรมๆ เธอบังเอิญได้เจอกับเก่ง เก่งในตอนนี้กลายเป็นชายหนุ่มที่มีธุรกิจเล็กๆของตัวเอง เก็บเงินจากความขยันซื่อสัตย์จนมีฐานะมั่นคงพอสมควร มณีอับอายไม่กล้าสบตา แต่เก่งเพียงยิ้มแล้วกล่าวว่า ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนหรอกมณี เมื่อก่อนเธอดูถูกฉัน วันนี้เธอลำบาก แต่ฉันไม่เคยเกลียดเธอหรอก ฉันเพียงอยากให้เธอเข้าใจว่า ความรักไม่ได้วัดกันที่เงินทอง แต่ต้องวัดที่หัวใจที่จริงใจต่อกัน
มณีได้ยินก็ร้องไห้ เธอพึมพำกับตัวเองว่า ถ้าวันนั้นฉันเลือกหัวใจแทนที่จะเลือกเงินทอง ชีวิตคงไม่เป็นแบบนี้ และตั้งแต่นั้นมาเธอได้เรียนรู้ว่า คนที่ดูถูกผู้อื่น สุดท้ายอาจต้องพ่ายแพ้ต่อกรรมที่ตัวเองก่อไว้ ข้อคิดสอนใจ อย่าดูถูกใครเพียงเพราะเขาจนวันนี้ เพราะวันหนึ่งเขาอาจจะเติบโตจนเราคาดไม่ถึง ความรักที่แท้จริงไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินทอง แต่ต้องอาศัยความจริงใจและการเคารพกัน